เห็นทีก็แย่กันแน่คราวนี้ ลมว่าวโอ้โห ลากคืนคลื่นซัดหนาวสั่น จอดเรือหลายวัน คอยเพื่อนร่วมงานที่แพ้มีคนร้ายมารังแก เป็นแมวน้ำเขาตาโตแย่ ตำรวจขอรักช่วยจับตาแล เห็นทีก็แย่กันแน่คราวนี้ อะไรครับศิลปินจากต่อไปนะครับ พี่ต่อผู้ นะครับ
ว่าเราจะไม่ต้องร้องเพลงตัวเองกันนะครับมาคนละเพลงสองเพลงเพื่อความสนุกสนานแล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยากจะมีอะไรกับเปิ้ลมากเลยนะครับ ออดอนะ ขอเสียงนางฟ้าดังๆมาแล้ว ว่าเพื่อปี
เป็นคนทำมาแล้วมองคนหัวใจแสนไกลก็รู้ดีในวันนี้ว่าเธอนั้นแสนไกล ได้ตัวเธอมาแล้วว่าฉันต้องใช้พลังงานและเธอก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและความจำครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอจะงดงามทุกตาที่ได้มองเธอสมองมันจดจำถ้าเธอจะไม่มองมาคอยทั่วนะคงคนดำนางฟ้าลงไปลงมาดังเทพธิดาลา แต่เธอเป็นครั้งหนึ่งเสมอซึ่งและถูกใจ เพียงเดียวสำหรับที่ลงรักใครผูกพันหัวใจที่ไม่รักลากับคำลือเรื่องหัวมันตั้งนานมาสมมาวิไลงานแต่ว่าเทพธิดาเป็นเพียงนิดเดียวซาบซึ้งถึงวิญญาณแต่พึงคอยพาแต่นี้ที่มาจริง น่าต้องใจที่จะไม่มาเห็นเธอทำไมมันจะต้องมาที่มันจะมีคู่ปกป้องกันระยะยังเป็นสถานที่เป็นระยะ ไม่ชิโชว์เป็นหากันได้หมดเลย สักแห่งสักแห่ง แต่ที่ว่าไป ความรักมันก็ได้เป็นน้ำใจให้เป็นทางใจแล้วก็ให้ซ้อมไปทางให้ซ้อมไปอยากให้เธอได้ปลอดภัยปลอดใจของฉันนะ มันละลาย ได้เจออีกครั้งหนึ่งเสมอซึ้งและภูมิใจแต่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลงรักใครผูกพันหัวใจที่ไม่ได้ล้างลาแต่คำลือเรื่องหัวเมืองต่างๆมาสุขะวิไลงามตาประเทศที่ตาเป็นเพียงนิดเดียวสร้างซึ้งทุกวิญญาและพึงคอยพาวันนี้ทุกอาทิตย์ชมชมงาม ชมงาม วัยรุ่นวัยรุ่น ชมงาม ชมงาม ชมงามอารามพระราชลือแต่ชมอีกครั้งหนึ่งเสมอซึ้งและภูมิใจเพียงครั้งเดียวสมัครที่ลงรักใครผูกพันหัวใจที่ไม่ได้ล้างลาแต่คำลือเรื่องหัวเมืองต่างๆมาชมมาวิไลงามตาประเทศที่ตาเป็นเพียงนิดเดียวสร้างซึ้งถึงวิญญาณลำพึงคอยพาวันนี้ถึงอาทิตย์ ขอบคุณนางฟ้าจากวงสกายพาร์ทมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ไหนนางฟ้า
เออก็ลงโตแล้ว มาทีเลย
ปันนี้ก็ได้กล้องเต็มรอคนเดียวแต่กล้องเปิ้ลก็ลองโตลังก็ได้
งานแต่งเลย
งานข้าวนี่แหละ
มันอย่างนี้ตามมาแล้วพี่ครับเก็บไม้กับผมขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีครับ ขอบคุณครับ นี่ผมจะบอกจะได้ไปใต้รูกับเมย์ผมที่ทั้งหน้าที่กับ
เอาเลย